อะไร อะไร มีประเด็นอะไร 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 เรา ปิ๊บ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 ตบแม่งเลย ตบหลบได้ครับผม หลบได้ครับผม หลบได้ต่อยคืน โอ้ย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  ปั๊บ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 อ้าวสะท้อนกลับ <laughs> มันรอมันรอมันรอโอ้โอ้โอ้เออเออเอออยู่ในตอกมึงอยู่ในตอกนะ เอาตายซะงั้น โดนจับได้ยุง ถือซะว่ายังไม่ชิน ตะกี้อุณหภูมิตกอยู่ที่ 75 GPU speed 170 เลยเยี่ยม มันเนื้อเรื่องหลักมันอันไหนอ่ะ หรือว่าต้องผ่านไอ้นี้ไปเรื่อยๆ แต่อยากจะสู้ข้างถนนไปก่อนอ่ะ เพราะว่าจะได้ ปรับสภาพตอนต่อสู้ด้วย เพราะมันไม่เหมือนภาคเก่าๆแล้วอะ หาละ ต่อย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  นั่นไง ตกใจเด้ ตกใจเด้ หมาเต้ อุ้ยอุ้ยมีดโห อีทันเว้ย แต่ถ้าโดนลุมนี่ ตายแน่เลย ไม่มีเลือดให้เติมด้วย โอ้ย ไม่ให้ตั้งตัว ไม่ให้ตั้งตัว เอาตั้งตัวได้ก็ทุบสิครับ เอาหัวทุบ ตลก
How many crates do we have left to distribute?
Only about a dozen, sir.
Excellent. Soon all of London's blighters will be armed to the teeth.
เหมือนได้ยินเสียง กล่อง
No bobbies in sight.
โอเค ได้กล่อง เจอกล่อง เจอกล่อง เจอกล่อง
Distribute them timely and carefully.
Very good, sir.
Not distribute the blighters' hands for their work. No mishaps.
มีของด้วยเหรอ?
I recommend you stop struggling.
ไปด้วยไปด้วย
I don't require a reason to end your life.
ปาดคอต่อหน้าเพื่อน กด E อุ๊ย กดไม่ทัน ปล่อยไม่ให้ตั้งตัว ไม่ให้ตั้งตัว ให้ตั้งตัว หลบหลบหน่อยพัดลม เอ้า หลบไป หลบไป เดี๋ยวนะภาคนี้ดีอย่างนึงคือเวลาวิ่งชนอ่ะ มันผลักให้เลยเหมือนภาคพวก ภาค4อ่ะ แกทะเลสไลด์เยอะไปละ อ๋อ มีภารกิจขึ้นมา แกะ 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 แทง
How many crates do we have left to distribute?
Only about a dozen, sir.
กล่องเยอะว่ะ
Soon all of London's blighters will be armed to the teeth.
อ้าว ทำไมง่ายอย่างนี้ล่ะครับ
Distribute the dynamite and careful.
Very good, sir.
We want this to
อ๋อ ระเบิด
hand.
<laughs> ไม่มีกล่องอยู่ข้างในด้วย ชิบหายลืมเก็บ ออกจากพื้นที่ ค่อยมาเก็บกล่อง ก่อนออกมีประเด็น มีประเด็น เอา อ๋อ ได้ EXP ได้ XP ด้วย แค่เดินไปมันก็ได้ภารกิจแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ หัวโขกสิครับ หลบได้ต่อยคืน เอาทีละคน ทีละคน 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 ทีละคนครับผม ทีละคน ทีละคน เอาหัวโขกต่อยต่อ กาดไหม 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 ไม่กาดก็ตายสิครับ ตกใจแล้วกันตกใจแล้วกันตกใจกูแทงแม่งต่อหน้าเนี่ยเอา กูแทงแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ทันเว้ยทันเว้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ แม่งทะเลาะกันเองเว้ยทะเลาะกันเองเว้ย แม่งทะเลาะกันเองเว้ย โอ้ยโอ้ย แม่งใช้ทามได้โอ้โหไม่เอาปืนยิงเลย อืม เออเอออี ต่อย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  ต่อยไปเรื่อยๆอีอ้าวไม่ทัน เป๊ะ แค่เนี้ย เดินไปหาภารกิจต่อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอกล่องกล่องกล่อง โอ้ สีเขียวกันพวกเราเลยเว้ย อีกล็อกไม่มี มีพวกเรา โอเค ไอ้ขวดนี่คืออะไรอ่ะ ตกใจก็แทงสิครับ เออลบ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 แทงแทง โอ๊ยโอ๊ยโอ้ติดติดโห หัวโคก อ้าวนี่ถิ่นกูนะนี่ถิ่นกูนะอ้าว เออนี่ถิ่นกูนะอ้าว นี่ถิ่นกูนะเอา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  นี่ถิ่นกูนะนี่ถิ่นกูนะขวดมาถึงเลยวะดูก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อ ไม่มีของลับอีกแล้ว มันเจอกล่องเจอกล่อง เปิดสิครับ มีพวกวัสดุอะไรด้วย เอ๊ะ ลองไอ้ลูกพี่ ของเต็มอะสมุกออนบูเลต โอ้โห หลายพันอยู่อะยังเก็บตามก่อนเผื่อ ไม่จำเป็นต้องซื้อ จะได้ไม่ซื้อ อะไรครับพี่ เชี่ยแล้วไงเชี่ยแล้วไงเอ้าสู้สิครับ ผมสู้นะผมสู้นะเอ้า ผมสู้นะเอ้าผมสู้ได้แล้วนะเอ้า เพราะมีแค่2ปุ่มเอง เอาเด้เอาเด้ไม่ได้ตั้งตัวเหรอครับพี่ทำไมมันต่อยเบาจังเลยวะ ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ เออ ไปแล้วจ้าเขาขอโทษวิ่งไปทางนู้นไปทางนู้น ไป
Doing fine, girl.
เดี๋ยว มีประเด็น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  เอาหายไปแล้วหายไปแล้วเราก็กลับไปที่เดิมเลยครับ ขึ้นไปเลยวิ่งจ้าเปิดแล้วจ้า รถ ใจเย็น โอ้ อ๋อนี่ไงโทษทีพี่ม้ามันพยศ เฮ้ยพี่โทษทีม้าพยศเฮ้ยโทษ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 ม้ามันคุมม้าไม่อยู่ เฮ้ยโทษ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 คุมม้าไม่อยู่อุ้ยเหี้ยแม่งยิงเว้ยแม่งยิงเว้ย เฮ้ยพี่โทษทีโทษทีโทษที โอเคเราเจอที่ละ
That's the way.
ลงแล้วจ้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรหรอกแค่รถม้าวิ่งผ่านเฉยๆสงสัยอะไรวิ่งตามไม่ทันอยู่ดี ไม่ใช่ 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 เอ๊ะอะไรอยู่ข้างใน สองคนตรงนี้ หนึ่งคนตรงนี้ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเก็บสองคนตรงนั้นก่อน โดดสิจ๊ะชับ เอาเด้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 ติดไฟเปล่าติดไฟเปล่าไม่ติด ไม่ติดก็โดนต่อยสิครับไม่ติดก็โดนต่อยสิครับ อ๋อช่วยเพื่อนนะจ๊ะมาช่วยเพื่อนจ้า
Must be one of the clinkers. Start.
ช่วยเพื่อนโอ้โหแม่งเรียกพวกเว้ย แม่งเรียกพวกเว้ยยิงแม่งเลยยิงเลยยิงดิยิงดิโอ้โห ไม่ยิงวะ เอื้อ โอ้โอ้โอ้ยโอ้โห คอมโบห้าคอมโบห้าโอ้โอ้ยกดไม่ทัน กดไม่ทันหัวโขกหัวโขกผู้หญิงนะผู้หญิงโอ้ยไม่ทันโดนสะท้อนกลับ เปิดการ์ดสะท้อนกลับกด E ไม่ต้องกด เดี๋ยวโอ้ยคันหัวคันหัวแป๊บนึงเออ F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  เน่สะท้อนกลับไปยิง โอ้โอ้โอ้ spacebar ได้ แม่งเรียกอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าฟ้าหน้าฟ้าหน้าฟ้าเฮียแล้วไงเฮียแล้วไงเฮียแล้วไง สู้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 เว้ยสู้เว้ย มึงไม่ได้ดอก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  กูติดคิวนี้อยู่ใจเย็นทีละคนทีละคน โอ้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 กูจะเอาตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ตัวนี้กูจะรอดไหมอ่ะ ตัวนี้โอ้ยไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกโอ้ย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  F F นี่ไงนี่ไง กูไม่ได้กะยิง อ่ะตำรวจมาโทษโทษคุณตำรวจคุณตำรวจ คุณตำรวจคุณตำรวจโทษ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  อ่ะเอาไม่ได้ดอกไม่ได้ดอก หัวโขก อ่ะหนีสิครับอยู่ทำเฮียเลยครับ ไปแล้วจ้า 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 เออขึ้นข้างบนดิขึ้นข้างบนดิ เออนี่ไงนี่ไงตัวการอยู่นี่ อ้วอู้อ้วเอื้อเอื้อ ปั๊บแทงคอตำรวจตามมาทำไม ตำรวจตามมาทำไม เฮีย ตังไม่ได้ XP ไม่ได้เพิ่ม คืออะไรวะ Protection ไม่รู้อะ เสร็จกลู โอ้แก๊งเว้ยเฮ้ยมันมีเป็นแก๊งเว้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ได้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  ยึดให้ครบใช่ไหมได้ได้ได้
You seem to want my employer's attention, Mr.
เฮียแล้วไง
Fry. Oh, I positively crave it. But you'll do for now. As you like.
ขันหัว ทำไมอะทำอะไรอันนี้คือให้ทำอะไร อ๋อ บวกสิครับ บวกมากเลย เดี๋ยวเอาตัวไหนก่อนดีเนี่ย ตัวนี้กูขอ ตัวนี้กูขอ อย่ายุ่ง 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 เฮ้ย อย่ายุ่งได้ เฮ้ย โอ้โห พวกกูเยอะกว่า มีอะไรปะล่ะ อ้าว
You! You're hot. You. You're with me.
อ๋อ เรียกพวกได้ โอ้โห สอง
Wait for me here.
Very well.
Come, come.
คำอ๋อ ได้ เดี๋ยวเราเรียกพวกได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย
Fall in.
Devil take you. Right.
เฮ้ย นี่ มาเป็นพวกเราเปล่า
Good riddance to bag rubbish.
Back again, Jacob.
All right, Mr. Fry.
ใครอยากเป็นพวกเราเปล่า
He's my brother.
นี่เจอของแล้ว พูดเยอะแม่งปวดหัวแล้ววะ อะไร มีประเด็น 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 โอ้ สั่งไฟได้ด้วยเว้ย เฮ้ย ประเด็น แชะ นี่อ่ะ ไงล่ะ โอ้ ป่ง นี่ไง เจอ โอ้ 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 เอาล่ะคุณตำรวจ แก๊งผมใหญ่นะครับผม แก๊งผมเป็นอมตะ ตายแล้วเกิดมาเอา อ๋อ อันนู้น ไม่ใช่ แต่นะ ขอตัดหัวแป๊บ โอ้ย เซ็งกับผมแล้วเกิน มาแล้ว รถมาแล้ว เตรียมบวก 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 โอ้ยเชี่ย โดน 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 ปัง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เดี๋ยว200 230 200อ๋อ200พอดี เดี๋ยว เราต้องการรถ ขึ้นมาเลย ลูกน้อง ขึ้นมาดิ เออ ข้างในไง เออ นั่งเป็นเจ้านายเลย ไป นั่นที่กูเป็นหัวหน้าแก๊งมึงซะ เอ้ย หลีกไป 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 <laughs> เอ้เรามาผิดทางนี่หว่า หลีกไป หลีกไป เอาเด้ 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 โอ้โทษ โทษ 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 เราหลอกเล่น เราล้อเล่น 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 เออ ยิงเข้าไป
Keep moving.
ตามมาตามมาตามมา ตามมาเลย
Steady on.
พวกกูไม่ใช่น้อยพวกกูไม่ใช่น้อยชะลอชะลอ ชะลอชะลอตบสิครับนี่ไง ชะลอชะลอชะลออุ้ยโดนยิงโดนยิงชะลอโดนยิงโดนยิงอ่ะยิงอ่ะ ขี้โกงว่ะขี้โกงว่ะ
Who's a good horse?
ขี้โกงว่ะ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  ขี้โกงว่ะนี่หลบจ้า มีหลบนะจ้า ไปแล้วจ้าฉันไม่อยู่แล้วจ้า มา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  โอเคลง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  ยิงยิงยิง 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 เทิบแทงลงมาก็ตายสิครับ ยุแยะยุแยะ
Show 'em how it's done.
เอาไม่ทันนะจ้า ตายเสีย ไปทางไหนวะเลยมาแล้วมั้ง โอ้300มามามาเลยรถมาเหอะรถมาเหอะ
Come on now.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน อย่าลืมเพื่อนสิ เรามาด้วยกันนะ ไม่มีใครกล้าหือกับเราหรอก ไปแล้วไม่อยู่ให้มึง ใจเล่นหรอก ลบ รถม้ากำลังวิ่งมาเห็นไหมเนี่ย
Let's go.
Let's go ได้ยินเปล่า
Keep moving. Walk on, girl.
อ๋อ spacebar boost กูก็กด shift ไปเถอะ ไปแล้ว วิ่งไป วิ่งไป อ๋อ กดครั้งเดียว อ๋อ ต้องกดย้ำๆหาจิก เดี๋ยว ลง พักพวกลงมา เดี๋ยว นี่ครบละ อะไร คำมิ่งอะไรเรา ชักเพลินละชักเพลินละ <laughs> ชักเพลินละแต่ยังปรับสภาพไม่ค่อยได้ เฮ้ยภารกิจเดียว จอดับอีกอะ ปีนได้ไหมน่ะ โอเคภารกิจ วันนี้คงเอาแค่2ภารกิจ คงพอละ เหมือนเดิมนะถ้าเกินชั่วโมงตัดไป2คลิปนะครับ ผม
What is this place?
It's nice to meet you both at last. This is Babylon Alley. Here we make it our business to know the streets and provide children with the opportunity to control their own destinies.
Clara. Mr. Green said we might be able to help one another.
In exchange for our services, we ask a small favour.
Well, why not? You seem to have taken most of my money. Why not take a small favor, too?
There are several factories about the city that are powered almost entirely by child labour. Those children work long hours with little pay, and most are not permitted even to leave the factory grounds. They suffer terribly. I need you to save them.
A small favor.
In return, we offer you intelligence, something you clearly need.
Now, hold on a minute.
I'm late for an appointment. What are these terms?
We accept.
Pleasure doing business with you.
เด็กโคตรลาย อ่ะ หมดแล้วเลย ไม่มีภารกิจแล้วเหรอ ตายเถอะ โอเค มันงงว่ะ หรือว่าให้มันนี่ หรือว่าดักฟัง อ๋อ ปล่อยเด็ก โอเค เดี๋ยวดิเดี๋ยวเอ้ย โทษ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 กดผิด มีฟรีตรงนี้ไม่เสียเงิน โอ้อย่าส่งเสียงดังนะ อย่าส่งเสียงดังนะ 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 อย่าส่งเสียงดัง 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 เด้มาเด้ แทงครับผม ข้างหน้าอีก
Quiet now.
You'll be all right.
Thanks, Mr. Fry.
งกก่อนนะ อยู่ไหนมันอยู่ไหน ฟิวแจ๊ะ อ้อมมา แล้วก็แจ๊ะ ไปอีหนู
I'm right here.
Thanks muchly.
ตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ ให้ตายเถอะเพิ่งวิ่งลงมา อ๋อ ชั้นบน มีประวัติด้วย
Bloody children. They seem cheap, but you must replace a brat every other week.
เออ ต่อยต่อยต่อยอย่าดัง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  อย่าดัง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 โอ้ยมัวแต่ดูแผนที่ เอื้อเอื้ออ๋อนี่มันเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนี่วะ เดี๋ยว แจ๊ะโอ้โอ้โอ้โห ต้องต่อยอะ ต้องต่อยอะต้องต่อยอะเออหัวโขกเดี๋ยวใจเย็นดิ แทง เดี๋ยวทีละคน บอกว่าทีละคน โอ้ยโหหัวโขกสิครับโดนปาดไปทีนึง นี่ไปสิหนู ต่อยขนาดนี้แล้วเนี่ย
Keep quiet. I'm here to help.
Much appreciated.
อยู่ทำหอกอะไร อ๋อจุดระเบิดตรงนี้ได้เว้ย เพิ่งรู้โทษ โอ้โห แม่งหัวหน้าแก๊ง โอเค สรุปคือเราก็รู้หน้าที่แล้วเราว่าเกมนี้มันมีให้ทำอะไรบ้างมันมีแก๊งนะเราต้องช่วย ทีมนู้นกับทีมนี้ คงง่ายขึ้นเยอะ โอเคยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกัน part ใหม่เพราะว่าตอนนี้เวลามันเริ่มช้าแล้วรถมันเริ่มมาละแต่ครั้งหน้าผมจะพยายาม หาที่มัน จะพยายามมาให้เร็วนะครับจะได้อัดยาวๆ หลาย part ไปเลย นะถ้า part ไหนที่ไม่ได้กล่าวต้อนรับนั่นคือเป็น part ที่ยาวกว่า1ชั่วโมงแล้วผมก็จะตัดหั่นให้เหลือครึ่งหนึ่งถ้าไม่ถึงชั่วโมง50นาทีผมก็จะลงมาทั้ง50นาทีนั่นเลย นะครับ แต่นะอันนี้มันคืออะไร โอเค ไม่น่าจะใช่อะไรเดี๋ยวนะ แก๊งวอล โอเคมีแก๊งวอลตรงนี้จะไปก่อนดีไหม ยังดีกว่าโอเคงั้นเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ยังไงขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยยังไง Assassin's Creed เนี่ยเล่นครบแน่นอน ตอนนี้ Assassin's Creed 2 มีปัญหาเรื่อง save นะครับกำลัง หาเวลาว่างนั่งเล่นคืนอยู่ นะก็อาจจะไม่ตรงตามที่ เล่นไว้ก็ขออภัยด้วยเพราะมีปัญหาเรื่อง save จริง ยังไงขอบคุณที่รับชมครับ เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อยากมีคนดูเยอะๆจังเลยจะได้มีคนมาเข้ามาคุยกันเยอะๆนะครับแต่อยากอ่านคอมเมนต์นะอะไรประมาณนั้น ขอบคุณที่รับชมรอบที่3ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย